1 บทที่ 1 ย้อนเวลา 1 2014 09 11 ผู้แต่งนิ่งเซี่ยวไป เทียนจูนั่นคือคุนหลุนยอดเขาคุนหลุนเต็มไปด้วยหิมะ เย็น มันเย็น ตามปฏิทินจันทรคติคือวันที่ 2 กุมภาพันธ์และภูเขายังคงหนาวเย็น ในสภาพอากาศเช่นนี้ยกเว้นผู้ที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมบางคน แทบไม่มีใครปีนขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อถูกทำร้าย แต่ฉวนเฉิงนันมาสวมชุดสีขาวเธอผอมมาก เมื่ออายุ 36 ปีเธอยังมีผิวกายดั่งหยกและผิวกายดั่งดอกไม้ ฉวนเฉิงนันปีนขึ้นไปบนยอดเขาเพียงลำพังดูเหมือนไม่กลัวความหนาวเย็นเธอมองย้อนกลับไปที่รอยเท้าที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะและดวงตาของเธอก็เปียกไปชั่วขณะ แม่ในวัย 70 ของฉันเสียชีวิตแล้ว พี่ชายที่รักของฉันมีภรรยาและลูกด้วย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ส่วนพ่อที่หย่าร้างและแต่งงานใหม่หลังมีชู้ เธอแสดงว่าเธอไม่สนใจเลย ชวนเฉิงนันรู้สึกว่าเขาไม่เสียใจเลยเพราะคนที่ห่วงใยเธอจริงๆได้จากไปแล้ว แต่เธอยังคงหดหู่มาก ปีศาจนั้นยากจะกำจัดปีศาจ ปีศาจปลูกฝังปีศาจภายในไปพร้อมกัน เธอกำลังบ่มเพาะความดีความชอบและถ้าเธอต้องการก้าวหน้าต่อไป เธอต้องกำจัดปีศาจในตัวเธอ ถ้าคุณไม่ตัดมันออกปีศาจจะตามหลอกหลอนคุณเมื่อคุณก้าวไปสู่ระดับถัดไป และวิญญาณของคุณจะบินหนีไป ปีศาจในตัวเธอคืออะไร มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าปีศาจของเธอเกิดจากการถูกพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทอดทิ้ง ใช่เธอไม่ใช่ลูกสาวของพ่อแม่แต่เป็นลูกสาวบุญธรรม พ่อยูนเจ้ายูและแม่ฉวนชุยอิงไม่มีลูกหลังจากแต่งงานได้ 15 ปี ดังนั้นพวกเขาจึงไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อรับอุปการะเด็กชายอายุ1 ขวบฉวนอาโอนันน้องชายของเธอ ไม่กี่ปีต่อมาคุณปู่พาเธอมาจากข้างนอกและว่ากันว่าเขามารับเธอในวันที่หิมะตก เธออาศัยอยู่กับปู่ย่าของเธอตั้งแต่เธออายุ5 ขวบและปู่ย่าของเธอก็รักเธอมากเมื่อเธอรู้ประสบการณ์ชีวิตของเธอและอยากจะถามปู่ย่าของเธอก็จากไปนานแล้ว เมื่อเธออายุได้16 ปีเธอปลุกสายเลือดบรรพบุรุษของเธอขึ้นมาและได้รับมรดกทางสายเลือด มีคำกล่าวไว้ในมรดกว่าเมื่อความเข้มข้นของเลือดของหลานชายคนโตของสายตรงถึงจุดสูงสุดพวกเขาจะตื่นขึ้นและได้รับมรดกตามธรรมชาติไม่ใช่ลูกหลานทุกรุ่นที่จะมีโอกาสนี้ สิ่งที่เรียกว่ามรดกหมายถึงวิธีการฝึกฝนและความสามารถ ความสามารถของเธอคือดวงตาแห่งท้องฟ้าและดวงตาแห่งดิน ตาแห่งท้องฟ้าควบคุมสวรรค์และโลกเชื่อมโยงหยินและหยางทำนายโชคดีและโชคร้ายตัดสินชีวิตและความตายรู้อดีตและรู้อนาคต ศิษย์แห่งแผ่นดินแสวงหาทรัพย์ทะลวงทุกสิ่งชื่นชมของโบราณรักษาโรคเรื้อรังแยกแยะความจริงจากความเท็จแยกแยะความดีจากความชั่ว นี่คือความสามารถสูงสุดในการสืบทอดสายเลือดและความสามารถอื่นๆทั้งหมดรวมกันไม่สามารถเทียบได้กับความสามารถนี้ ด้วยความสามารถเหนือธรรมชาตินี้ ใน 20 ปีหลังจากที่เธอตื่นขึ้น เธอแทบจะสามารถเรียกลมเรียกฝนและมีอำนาจทุกอย่าง อย่างไรก็ตามเธอสามารถมองเห็นอดีตและอนาคตของทุกคนได้ เธอยังสามารถเดินไปมาระหว่างหยินกับหยาง ควบคุมโลกและเป็นที่หวาดกลัวของผีและเทพเจ้า แต่เธอไม่สามารถรู้ที่มาของตัวเองได้ กลายเป็นปีศาจของเธอเธอสงสัยว่าทำไมเธอถึงถูกทอดทิ้ง สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีสาเหตุของความพิการแต่กำเนิด แล้วทำไม เพราะการเกิดของเธอไม่ได้รับพร เพราะเธอเกิดมาพร้อมกับบาปดั้งเดิม เพราะเธอเป็นผู้หญิงเหรอ เป็นเพราะพ่อแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า หรือเพราะพ่อแม่ไม่รักเธอ ทิ้งเธอไปง่ายๆ แต่ถ้าคุณไม่รักเธอแล้วคุณให้กำเนิดเธอมาทำไม มีคนจำนวนมากในโลกที่ไม่มีลูกพวกเขาอยากมีลูกมากถึงขนาดยอมเสี่ยงซื้อลูกที่ถูกลักพาตัวไป อย่างไรก็ตามยังมีพ่อแม่จำนวนมากที่ไม่ทนุถนอมลูกของตน ไม่อย่างนั้นจะมีคนมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร เด็กกำพร้าและไม่มีใคร เธอมีความแค้นและความเกลียดชังด้วยเหตุนี้เธอจึงต้องยอมแลกกับการฝึกฝนเป็นเวลา 20 ปี เธอจึงย้อนกลับเวลาและอวกาศและย้อนเวลากลับไปได้ ย้อนอดีตและค้นหาว่าเธอเป็นลูกของใคร และค้นหาสาเหตุที่เธอถูกทอดทิ้ง 2 บทที่ 2 ย้อนเวลา 2 2014 09 11 ผู้แต่งนิ่งเซี่ยวไป ความสำเร็จเมื่อฉวนเฉิงนันตื่นขึ้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ในครรภ์ ลืมตาไม่ได้แต่สัมผัสได้น้ำคร่ำกระเพื่อมเล็กน้อยอบอุ่นและสบายตัว รู้สึกเหมือนอยู่ในท้องแม่หรือเปล่า สบายมากอบอุ่นจนเธอแทบอยากจะร้องไห้ เด็กทุกคนอยู่ในครรภ์เช่นนี้และได้รับการปฏิสนธิจากมารดา ตั้งครรภ์ในเดือนตุลาคมและเมื่อคลอดบุตรแล้วความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเกินจินตนาการ เธอกลับไปหาทารกในครรภ์ของเธอและในที่สุดเธอก็มีโอกาสได้รู้จักพ่อแม่ของเธอ ชวนเฉิงนันขดตัวอยู่ในครรภ์มารดาพยายามดูดซับพลังงานที่มีมาแต่กำเนิดเพื่อสนับสนุนความสุขุมของเขา สำหรับผู้ที่ฝึกฝนลัทธิเต๋าชี่โดยกำเนิดนั้นบริสุทธิ์และไร้ที่ติที่สุดโชคดีที่ร่องรอยของชี่โดยกำเนิดหลงเหลืออยู่ในร่างกายหลังคลอดกล้ามเนื้อและกระดูกและความถนัดจะดีกว่าผู้อื่นถึง10เท่าหรือ100เท่า การฝึกฝนเต่าจะทำให้ก้าวหน้าอย่างมาก น่าเสียดายที่แม้ทารกในครรภ์จะมีความรู้สึกแต่ไม่มีสติปัญญาและประสบการณ์ และไม่รู้จักประโยชน์ของพลังงานที่มีมาแต่กำเนิด ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย เธอแตกต่างเธอมีวิธีการเพาะปลูกไม่เพียงเท่านั้นเธอยังมีจิตใจที่เป็นผู้ใหญ่อีกด้วย เธอสามารถดูดซับพลังชีที่มีมาแต่กำเนิดทั้งหมดในร่างกายของแม่เข้าสู่ร่างกายของเธอ ทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกของเธอแข็งแรง และแปลงเป็นพลังทางจิตวิญญาณ พลังทางจิตวิญญาณเป็นรากฐานของลัทธิเต๋า ไม่ว่าจะเป็นดวงตาแห่งท้องฟ้าหรือดวงตาแห่งดิน ก็ต้องการพลังทางจิตวิญญาณเพื่อสนับสนุน ยิ่งพลังวิญญาณแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมองเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้น พลังทางจิตวิญญาณของฉวนเฉิงนันมาถึงจุดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอไม่สงสัยเลยว่าได้เกิดใหม่ในร่างของมารดาหรือไม่ เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่อไขความลับของเวลาและอวกาศ และอุทิศบุญกุศล 20 ปี เธอจะไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองทำผิดพลาด ยิ่งกว่านั้นเธอสัมผัสได้ถึงเลือดของเธอเอง เธอรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งที่พบว่ามรดกทางสายเลือดถูกปลุกขึ้นในช่วงเวลาที่เธอเกิดใหม่ ดวงตาแห่งสวรรค์ยังอยู่ที่นั่น สิบปฐพียังอยู่ แม้แต่พลังวิญญาณของเธอซึ่งก็คือจิตสำนึกแห่งสวรรค์ก็อยู่ในสถานะสูงสุดเมื่ออายุ 36 ปี ร่างกายของทารกในครรภ์วิญญาณของผู้ใหญ่เยี่ยมมากวิธีนี้ทำให้เธอสามารถป้องกันตัวเองได้เล็กน้อย ด้วยพลังโดยธรรมชาติเมื่อเธอเกิดพลังวิญญาณในร่างกายของเธอจะเหนือกว่าการบ่มเพาะ 20 ปีของเธอ ตอนนี้เธออายุ 7 เดือนในครรภ์และเธอสามารถดูดซับพลังงานที่มีมาแต่กำเนิดได้อย่างน้อย 2 เดือนโดยไม่ต้องคลอดก่อนกำหนด ชวนเฉิงนานวางแผนมาอย่างดีในขณะนี้เธอได้ยินเสียงจากโลกภายนอก ดูเหมือนว่าแม่ของฉันกำลังคุยกับใครบางคนข้างนอก ชวนเฉิงนันหยุดดูดซับพลังที่มีมาแต่กำเนิดในทันทีปล่อยสติสัมปชัญญะของเขาและห่อหุ้มโลกภายนอก แตกต่างจากทารกในครรภ์ทั่วไปจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอสามารถดึงภาพทั้งหมดภายในซองจดหมายกลับมายังจิตใจของเธอได้อย่างชัดเจน
แต่เนื่องจากเธอเพิ่งเกิดใหม่เธอจึงดูดซับพลังงานโดยกำเนิดเพียงชั่วขณะ พลังวิญญาณของเธอยังไม่เพียงพอ และขอบเขตที่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอครอบคลุมก็ไม่ใหญ่มากนัก ขนาดส่วนใหญ่เท่ากับห้องนั่งเล่นขนาด 30 ตารางเมตร
อะไร ทันทีที่สติของเขาขยายใหญ่ขึ้นชวนเฉิงนันก็ตกใจกับภาพความคิดเห็น เธอเห็นอะไร เธอเห็นใคร ฉันเกรงว่าจะไม่มีใครคาดคิดว่าเธอเห็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในข่าวทีวีจริงๆ หยวนจื่อหยวนในตอนนี้เขาอายุน้อยกว่าที่เขาเห็นในข่าวทีวีหลายสิบปี ในแง่ของคิ้วหนาเขาหล่อและตรงเขาก้มลงไปลูบท้องบวมของหญิงตั้งครรภ์แสนสวย ใบหน้าอ่อนเยาว์ของเขาเต็มไปด้วยความสงสารและความรัก ชวนเฉิงนานยังจำหญิงตั้งครรภ์ในท้องของเขาได้ ภรรยาของยูอันซีวน ลินเซียวเก้ เธอคือผู้ใจบุญที่มีชื่อเสียงที่สุดในอนาคต และในขณะเดียวกันเธอก็เป็นผู้มีพระคุณของเธอเองด้วย 2 ชนชั้นสูงขุนนางชั้นยอดเหตุผลที่ลินเซียวเก้ทำการกุศลนั้นง่ายมากๆ เธอต้องการตามหาลูกสาวที่หายไป 3 บทที่ 3 ย้อนเวลา 3 2014 09 11 ผู้แต่ง นิ่งเซี่ยวไป ลินเซียวเก้เป็นคนที่โชคดีที่สุดแต่ก็เป็นคนที่เศร้าที่สุดเช่นกัน โชคดีและเศร้าสุดขั้วเธอมีทุกอย่างความโชคดีของเธอคือเธอเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง มีความสามารถและการเรียนที่โดดเด่นและเธอไม่ต้องทนทุกข์กับเรื่องวุ่นวายใดๆเลยแม้แต่น้อยต่อมาเมื่ออายุได้ 22 ปีเธอก็ได้แต่งงานกับสามีที่เข้าขากันและทั้งสองมีความรักและมีความสุข ความเศร้าโศกของเธออยู่ที่การสูญเสียลูกสาวของเธอในวัย 24 ปี และการสูญเสียลูกชายวัย 5 ขวบของเธอในอีก 16 ปีต่อมา ฉวนเฉิงนันยังจำลินเซี่ยวเก้ได้เธอเริ่มทำการกุศลเมื่ออายุ 30 ปีและดำเนินต่อไปจนกระทั่งเธอสามารถย้อนเวลาและอวกาศได้ กองทุนที่เธอจัดตั้งขึ้นมีเป้าหมายหลักเพื่อเด็กกำพร้าและเด็กจากครอบครัวยากจน กองทุนนี้ได้ช่วยเหลือผู้คนนับไม่ถ้วนในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ฉวนเฉิงนันและพี่ชายฉวนอาโอนันเป็นสองคนอาจกล่าวได้ว่าลินเซี่ยวเก้มีบุญคุณล้นเหลือ โชคไม่ดีที่บุญของเธอไม่ได้ทำให้ได้พบลูกสาวตามที่ปรารถนา ฉันยังจำได้ว่าลินเซี่ยวเก้พูดในการสัมภาษณ์ว่า ฉันหวังเพียงสวรรค์มีตาในบรรดาเด็กที่ฉันช่วยคนหนึ่งเป็นลูกสาวที่หายไปของฉัน เพราะความช่วยเหลือของฉันเธอจึงได้รับความลำบากน้อยลงและมีโอกาสไปโรงเรียน และศึกษา โอกาส เมื่อเธอพูดแบบนี้ลินเซี่ยวเก้ก็ร้องไห้ออกมาและทุกคนที่เห็นก็รู้สึกประทับใจ ในตอนนั้นเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนมากมายที่ห่วงใยช่วยเธอตามหาลูกสาว ว่ากันว่าลูกสาวของลินเซี่ยวเก้เสียไปหลังจากเกิดได้ไม่นาน สาเหตุของการสูญเสียเป็นความลับมากและคนนอกน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องนี้ แต่ฉวนเฉิงนันมีมิตรภาพมากมายกับบุคคลชั้นสูง และเธอได้พบกับลินเซี่ยวเก้ดังนั้นเธอจึงรู้ความจริงเล็กน้อย เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับจางฮุยแม่เลี้ยงของยูอันซียวนและยูอันจีองน้องสาวของแม่เลี้ยงของเขา ยูอันจีองไม่ได้แต่งงานแต่แอบให้กำเนิดลูกสาวโดยไม่บอกพ่อและพี่ชาย ลูกสาวที่ไม่รู้จักพ่อตระกูลหยวนขึ้นขึ้นลงลงมีเพียงจางฮุยผู้เป็นมารดาเท่านั้นที่รู้ วันเกิดของลูกสาวคนนี้เร็วกว่าลูกสาวของลินเซี่ยวเก้ครึ่งวัน นอกจากนี้เด็กผู้หญิงแรกเกิดก็เหมือนกันหมดเปียกปอนและมีรอยย่นเหมือนลิงตัวเล็กๆดังนั้นจางฮุยซึ่งกำลังรออาการคันของลูกเลี้ยงทั้งสามจึงวางแผนหลังจากคุยกับยูอันจิวงในรุ่งเช้าของวันที่สองหลังจากที่เด็กเกิดหลานสาวไปโรงพยาบาลแล้วใช้ประโยชน์จากแม่ของลินเซี่ยวเก้ล้างจานในเวลาต่อมาหลานสาวที่แอบอุ้มมาแทนที่ลูกสาวของยูอันซียวนซึ่งเป็นลูกเลี้ยงและกลายเป็นลูกสาวคนโตรุ่นที่สามของตระกูลยูอัน มิสยูอันเกิดมาเพื่อเป็นลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของสวรรค์การแทนที่เธอในฐานะมิสยูอันจะมีชื่อเสียงดีกว่าลูกสาวนอกสมรส ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงที่ดีเท่านั้นแต่ยังมีสถานะและชีวิตชั้นหนึ่งด้วย ส่วนครอบครัวมิสยูอันที่ถูกแทนที่จะอยู่อย่างไรในบั้นปลายแม่และลูกสาวของพวกเขาไม่สนใจเลย ยูอันเว่ยผู้หญิงที่เข้ามาแทนที่ครอบครัวของมิสยูอันเรียกว่ายูอันเว่ย ลูกสาวของยูอันซียวนนั่นคือลูกสาวของลินเซี่ยวเก้ถูกจางฮุยพาออกจากโรงพยาบาลเดินไปมาตามถนนหลายสายและสุดท้ายก็ถูกโยนลงข้างถนนทิ้งให้เธอต้องดูแลตัวเอง วันนั้นยังเป็นวันที่หิมะตกร้ายกาจร้ายกาจจริงๆแม่ลูกคู่นี้ทิ้งลูกคนอื่นเพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง คุณค้นพบความจริงในภายหลังได้อย่างไร ฉวนเฉิงนันได้ยินมาว่าอีก6 ปีต่อมาเธอก็ได้เห็นอดีตนี้ในตัวลินเซี่ยวเก้ด้วย ตระกูลยูอันดูเหมือนจะมีวิธีลับในการตรวจสอบว่าเป็นสายเลือดของตระกูลหรือไม่ลินเซี่ยวเก้รู้เรื่องนี้แต่เธอไม่รู้และเธอไม่ได้สัมผัสเป็นการส่วนตัวอย่างไรก็ตามยูอันซียวนอยู่ดังนั้นเธอจึงโดยธรรมชาติจะไม่ซ่อนมันจากภรรยาของเขา หลังจากนั้นยูอันซียวนและภรรยาได้พายูอันเว่ยไปโรงพยาบาลอย่างเด็ดขาดและพบว่ากรุ๊ปเลือดไม่ตรงกับของสามีภรรยา 4 บทที่ 4 ย้อนเวลา 4 2014 09 11 ผู้แต่งนิ่งเซี่ยวไป พี่น้อง3คนที่นำโดยยูอันซียวนในไม่ช้าก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของยูอันเว่ยและภายใต้การซักถามอย่างเข้มงวดความจริงก็ปรากฏ เธอเป็นลูกสาวนอกสมรสของยูอันจิงและผู้ยุยงทุกอย่างคือแม่และยายของเธอเพียงเพื่อให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีตัวตนที่ถูกต้องตามกฎหมาย พี่น้องยูอันซียวนทั้ง3คนจะไม่โกรธได้อย่างไรไม่เกลียดได้ไง แม้ว่าเธอจะเป็นลูกรุ่นที่3ของตระกูลยูอันด้วยแต่เธอก็มีความแตกต่างพื้นฐานที่สุดจากลูกสาวของยูอันซียวน ลูกสาวของยูอันซียวนเป็นหลานสาวของหัวหน้าตระกูลยูอันและเธอเป็นเพียงหลานสาวที่มีนามสกุลต่างกันและไม่ได้เป็นสมาชิกของตระกูลยูอัน ลินเซียวเก้มีความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างความรักและความเกลียดชังและเรื่องเพศของเธอก็เหมือนกับไฟที่โหมกระหน่ำทำให้ตระกูลหยวนทั้งตระกูลพลิกคว่ำราวกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เธอทนไม่ได้ที่ลูกสาวนอกสมรสของพี่สะใภ้แย่งชิงทุกอย่างที่เป็นของลูกสาวเธอเอง เธอต้องการยกเลิกทะเบียนบ้านและตัวตนของยูอันเว่ยภายใต้ชื่อของเธอและสามีของเธอและเธอต้องการขับไล่ยูอันเว่ยออกจากบ้านของเธอ แม้ว่าทุกคนจะบอกว่าเด็กไร้เดียงสาแม้ว่าทุกคนจะบอกว่าใจดีไม่ดีเท่ากับการเลี้ยงดูที่ใจดีแต่พวกเขาสามารถมีความสุขได้ทุกอย่างแทนที่จะเป็นลูกสาวของตัวเองแม้ว่าพวกเขาจะเลี้ยงยูอันเว่ยมา6 ปีและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากความจริงไม่เป็นที่รู้จักแต่ทั้งคู่ยังคงทนไม่ได้ที่ยูอันเว่ยมีความสุขกับชีวิตของลูกสาวของเธอต่อไป ทุกครั้งที่เธอเห็นยูอันเว่ยเธอมักจะคิดถึงลูกสาวของเธอที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้เด็ดขาดหลังจากรู้ความจริงแล้วพี่น้องยูอันซียวนทั้ง3คนไม่มีใครเห็นด้วยว่ายูอันเว่ยจะยังคงเป็นผู้หญิงคนโตของตระกูลยูอันต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับยูอันเว่ยที่บอบบางและน่ารักแล้วเมื่อยูอันรู้สึกสงสารและรักเขามากจริงๆเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดของลูกชายคนโตและลูกสะใภ้ของลูกชายคนโตและยืนกรานที่จะเก็บยูอันเว่ยไว้ในบ้านของหยวนเพื่อเลี้ยงดูเขาต่อไป ยูอันจีองให้กำเนิดลูกสาวนอกสมรสและครอบครัวของสามีที่แต่งงานใหม่ของเธอไม่ยอมรับยูอันเว่ย ด้วยวิธีนี้ตระกูลยูอันเป็นผู้ปกครองของยูอันเว่ย น่าเสียดายที่ยูอันซียุนไม่เต็มใจลินเซี่ยวเก้ไม่เต็มใจและพี่น้องอีกสองคนที่เหลือของตระกูลยูอันไม่เต็มใจ ปรมาจารย์ยูอันเชื่อว่าไม่ควรเผยแพร่ความอัปลักษณ์ในครอบครัว เรื่องนี้เป็นความอัปลักษณ์ของครอบครัวยูอันและไม่ควรเปิดเผยต่อบุคคลภายนอก ไม่ว่าจางฮุยจะขโมยมังกรเพื่อเปลี่ยนร่างนกฟีนิกซ์หรือยูอันจีองให้กำเนิดลูกสาวนอกสมรส หากข่าวเหตุการณ์ทั้งสองนี้แพร่ออกไป มันจะกลายเป็นข้ออ้างให้คนอื่นโจมตีตระกูลหยวน ความสงบจิตสงบใจ หลังจากรู้ความจริงแล้วมิสเตอร์หยวนต้องการที่จะสงบสติอารมณ์ เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ตระกูลลินไม่เคยเป็นครอบครัวที่ยอมให้คนอื่นรังแก และเธอลินเซี่ยวเก้ก็ไม่เคยเป็นผู้หญิงอ่อนแอที่ประนีประนอม ลูกสาวของเธอตัวเล็กมาก อ่อนแอมากถูกทอดทิ้งอย่างน่าเศร้าเธอไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เธอจะทนให้ศัตรูสองคนใช้ชีวิตอย่างอิสระต่อไปต่อหน้าเธอได้อย่างไร ลอยนวล แล้วความอัปลักษณ์ในครอบครัวละ เธอลินเซี่ยวเก้และยูอันซิงวนสามีของเธอไม่เคยเป็นคนที่ยึดติดกับชื่อเสียงและโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลนักปราชญ์หรือตระกูลที่มีชื่อเสียง ตัดกิ่งก้านที่ตายทิ้งไปแล้วลำต้นที่เหลือก็สามารถเติบโตต่อไปได้อย่างแข็งแรง ยืนหยัดบนฟ้าเผชิญลมฝนและไม่ต้องกังวลว่าคนนอกจะรู้เมื่อไม่ได้เตรียมตัวก็ทำให้เกิดพายุได้ และพวกเขาต้องการแสวงหาความยุติธรรม ขอร้องขอความยุติธรรมให้ลูกสาวผู้น่าสงสารของเธอ ดังนั้นเรื่องนี้จึงมาถึงจุดสูงสุดสิ่งต่างๆในเวลานั้นลำบากมากยกเว้นสามพี่น้องของตระกูลยูอันและลินเซี่ยวเก้ที่ไม่กลัวเงาเกือบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับตระกูลยูอันรู้สึกละอายใจเกินกว่าจะเงยหน้าขึ้น โดยเฉพาะครอบครัวของจางฮุยและยูอันครอบครัวของบรรพบุรุษมารดาของจีอง ตระกูลจางมีลูกสาวที่ร้ายกาจมากและใครที่ไร้ยางอายที่จะให้กำเนิดลูกสาว ใครจะกล้าขอแต่งงาน ครอบครัวที่มั่นหมายกับลูกสาวของจางหย่ากันทันทีเพราะเหตุนี้โดยไม่รอช้า 5 บทที่ 5 ย้อนเวลา 5 2014 09 11 ผู้แต่งนิ่งเซี่ยวไป ปัญหาสิ้นสุดลงแล้วและผู้คนรู้เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากแม่และลูกสาวของจางฮุยละเมิดกฎหมายโดยรู้เท่าทันซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสังคม หน่วยงานระดับสูงจึงออกคำสั่งให้สอบสวนอย่างรอบคอบและตัดสินอย่างยุติธรรม และลินเซี่ยวเก้ก็ทำตามความปรารถนาของเธอ ยูอันเว่ยถูกลบออกจากชื่อของยูอันซีวนและภรรยาและเธอไม่ใช่ลูกสาวของพวกเขาอีกต่อไป ยิ่งกว่านั้นข้างต้นยังอนุญาตให้ทั้งสองมีลูกคนที่สองได้ เพราะลูกสาวที่แท้จริงของพวกเขาไม่รู้ที่อยู่และความเป็นความตาย พวกเขาสามารถมีลูกได้อีกคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามในที่สุดยูอันเว่ยไม่ได้ถูกไล่ออกจากตระกูลยูอันแต่ถูกเลี้ยงดูโดยเมื่อยูอันและทะเบียนบ้านของเธอก็เป็นชื่อเมื่อยูอันไม่ใช่ในฐานะหลานสาว พ่อผู้ให้กำเนิดของยูอันเว่ยเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วและภรรยาของเขาไม่อนุญาตให้ลูกสาวที่เกิดจากการแต่งงานเข้าบ้าน ยูอันจียงแต่งงานใหม่และให้กำเนิดลูกชายอีกคนหนึ่ง สามีของเธอไม่อนุญาตให้ลูกสาวนอกสมรสของภรรยาของเขาที่เกิดนอกสมรสเข้าบ้านของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงหย่ากับยูอันจียงและได้รับการดูแลจากลูกชายของเขา เพราะจางฮุยถูกตัดสินจำคุก 15 ปีในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาและได้รับบาดเจ็บโดยเจตนา ลูกสาวของเขายูอันจียงถูกตัดสินจำคุก 6 ปี เพราะเธอไม่ใช่ผู้กระทำความผิดหลัก อาชญากรรมของการขโมยทารกและทิ้งทารกโดยไม่มีความสามารถในการหาเลี้ยงชีพข้างถนน ชีวิตหรือความตายไม่แน่นอนถูกสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนาและการบาดเจ็บโดยเจตนา ประกอบกับแรงกดดันจากตระกูลลินประโยคสุดท้ายหนักมาก ด้วยวิธีนี้ในที่สุดยูอันเว่ยก็สามารถถูกเลี้ยงดูโดยตระกูลยูอันได้ พี่น้องสามคนลินเซียวเก้และยูอันซียุนไม่เต็มใจที่จะเจอยูอันเว่ยทุกครั้งที่พวกเขาเห็นเธอพวกเขาจะนึกถึงลูกสาวและหลานสาวของตัวเอง ผู้คนก็ย้ายออกจากบ้านของยูอันและมาเยี่ยมนายยูอันในช่วงวันหยุดหรือเมื่อคุณหยวนป่วยและไม่มีใครอยู่ที่นั่นในเวลาปกติ ปรมาจารย์ยูอันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมประนีประนอมเพื่อรักษายูอันเว่ย เพื่อรักษาหน้าของขุนนางระดับสูง เรื่องนี้จึงดำเนินไปอย่างเงียบๆตั้งแต่ต้นจนถึงการจัดการจนถึงคำตัดสิน ยกเว้นตระกูลระดับสูงในสังคมชั้นนำ คนธรรมดาที่อยู่ข้างนอกไม่รู้อะไรเลย แม้แต่คนธรรมดาในชนชั้นสูงก็ไม่รู้อะไรเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลินเซียวเก้ได้ออกเดินทางไกลเพื่อตามหาลูกสาวของเธอพร้อมกับเตรียมตัวมีลูกคนที่สอง เธอเป็นลูกสาวที่หายไปหรือเปล่า ใช่ จู่ๆฉวนเฉิงนันก็อยากจะร้องไห้ นี่แสดงว่าเธอไม่ได้ถูกพ่อแม่ทิ้ง แม่ของเธอตามหาเธออยู่เสมอ ไม่เพียงเท่านั้นครั้งหนึ่งเธอเคยได้รับอุปการะจากแม่ของเธอ ดังนั้นเธอจึงสามารถเรียนต่อได้ ตอนที่แม่บุญธรรมกับพ่อบุญธรรมหย่ากัน ฉันอายุแค่1 ขวบและน้องชายอายุ7 ขวบแม่บุญธรรมไม่ได้รับทรัพย์สินอะไรมากมาย คุณปู่และคุณย่ามีบ้านในเมืองหลวง ซึ่งควรจะเป็นของเธอแต่พ่อบุญธรรมของพวกเขากลับถูกพรากไปหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาอาศัยอยู่ข้างถนนโดยไม่มีที่อยู่อาศัย ทางเลือกสุดท้ายแม่บุญธรรมทำได้เพียงทำงานแปลกๆเพื่อเลี้ยงดูพวกเขา เป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้หญิงที่จะเลี้ยงลูกสองคน ถึงกระนั้นแม่บุญธรรมก็ไม่ทอดทิ้งพวกเขา ชีวิตแม่ลูกลำบากมากความทุกข์ทรมานนี้คงอยู่จนกระทั่งฉวนเฉิงนันอายุได้7 ขวบ เมื่อฉวนเฉิงนันเกือบจะไปโรงเรียนไม่ได้เธอและน้องชายของเธอกลายเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเลือกจากลินเซียวเก้ฟาวเดชั่น หลังจากที่มูลนิธิทราบถึงความยากลำบากของครอบครัวมูลนิธิได้จ่ายค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพให้ ไม่เพียงเท่านั้นเธอและน้องชายยังมีเสื้อผ้ารองเท้าและถุงเท้า2 ชุดสำหรับทุกฤดูกาลและเครื่องเขียนเช่นปากกาและสมุดสำหรับ2ภาคการศึกษาลินเซียวเก้ฟาวเดชั่นดูแลเด็กผู้หญิงที่เกิดในปี 1981 และรับอุปการะเป็นพิเศษชวนเฉิงนั้นได้รับมากกว่าพี่ชายของเขายังมีเงิน2 หยวนต่อเดือนซึ่งค่อยๆเพิ่มเป็น5 10 และ100 หยวนอย่าดูถูกเงิน2 ดอลลาร์ในปี 88 เงิน2 ดอลลาร์เป็นเงินจำนวนมากสำหรับเด็กโปรดรอตอนต่อไป